แล้วนี่ ฮะ KPX KPX หมอเจมส์ โอ้ คนบริษัทเดียวกันเนี่ยนี่ วันนี้ เอาไปลงยูทูบบ้าง เอาไปลงยูทูบเลยนี่ เจมส์นะครับเนาะ พนักงานบริษัทเดียวกันนี่แหละครับ หมอมาขับไอ้อันนี้อยู่นี่ ขับรถไอ้โฟล์คลิฟต์อยู่นี่ มารับตู้สั้นครับ วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ 17 กรกฎาคม 2567 นะครับ ร้าน CMA นะ อยู่ซอยวัดศรีวลีน้อย เนาะ เฮ้ย เขาบ่เซอร์แม่นบ่ตู้ เขาบ่เซอร์ตู้แม่นบ่ เขาบ่ได้เซอร์ตู้แม่นบ่ ฮะ แต่ว่าเขาบ่ได้เซอร์เนาะเดี๋ยวนี้ อ๋อ การทำงานครับ โอเคปะ สะดวกสบายครับ สะดวกสบาย คนบริษัทเดียวกันนี่มาฮอดก็ยกตึงตังตึงตังให้เลย บ่ได้ยาก บ่คือไปรับอยู่ร้านอื่น ถ้าร้านอื่นนี่ โอ้ ยาก กว่าเขาสิยกให้ โอเคครับ ตอนนี้เวลาบ่าย 2 พอดีครับ 14 นาฬิกาตรงนะครับเนาะ
รับได้เพียง
อ๋อ เราดูเองเลยเหรอ
ตู้ก่อน
อ๋อ นี่เขาเช็คแล้วเนาะ เขาเช็ค โอเค ครับ FCIU 4155839 4155839 4155839 FCIU BMOU BMOU 2783057 2 2783057 2783057 2783057 2783057 27830 BMOU ร้านนี้บ่ได้เซอร์เวย์ตู้ ปกติสิเซอร์ นะฮะ โอเค ตู้สวยครับ ตู้สวย โอเคครับผม เช็คตู้ก่อน ยุ่งยากแฮง